สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน Hack Dead by Daylight นะครับผม แต่ว่ามันใช้ได้แค่ตัว basic นะ ตัวใหม่ๆเนี่ย อย่างเช่น วิลเลียมบิลหรือว่าเนียที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ย จะใช้ไม่ได้นะ killer ก็ใช้ได้แต่ตัวเก่าๆนะครับผม ตัวใหม่ๆใช้ไม่ได้นะครับ ไมเคิลอะไรอย่างนี้น่าใช้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ hack กันเลยดีกว่านะครับ วิธี hack นะครับ ก่อนแรกให้ทุกคนเปิดเกม Dead by daylight เอาไว้นะครับผม แล้วทุกคนก็ไปดาวน์โหลดไฟล์นี้มาครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมว่าหลายคนจะทำเป็นแล้วแหละ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ไว้นะครับผม แล้วก็ Copy ไฟล์นี้นะครับ แล้วเราก็หลังจากที่ Copy ไฟล์นี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็ให้เราไปที่ Drive C ครับ Drive C เสร็จปุ๊บก็ไปที่โปรแกรมไฟล์คูณ86ครับ แล้วก็ search หา Steam ครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Steam ครับ แล้วก็ search หาคำว่า profilesave นะครับผม แต่ต้องเปิดเกม Dead by daylight เอาไว้นะครับ ไม่งั้นไม่เจอนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้คุณอะดึงไอตัวที่มันเขียนว่า .pro .profjce นะครับ ไอตัวข้างล่างนี่จะ fje ไม่มี c ใช่ไหมไม่เอ้ย fje ไม่มี c ใช่ไหมครับ อันนี้ก็พูดง่ายคือให้คุณเอาตัวที่นามสกุลน่ะมันเขียนว่า profjce นะครับผม ก็ดึงออกไปนะครับ เอาไปไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องทำนะครับ แล้วก็ให้คุณน่ะ paste ไอไฟล์ที่ผมให้คุณดาวน์โหลดไว้นะ แล้วหลังจากที่คุณเอาไว้เนี่ยไปไว้ตรงเดสก์ท็อปอะ มี paste ไปก่อนนะครับ ก็ให้คุณก๊อปชื่อนะครับ ก๊อปชื่อของไอไฟล์ที่คุณเอาไปไว้ตรงเดสก์ท็อปอะมานะครับ มาแล้วก็เปลี่ยนไอตัวเนี้ย แล้วก็ paste ลงไปนะครับ อาจจะสอนงงๆไปบ้างนะครับผม ก็แล้วคุณก็ออกเกมเข้าใหม่นะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม hack ได้นะ แต่ hack ได้แต่ตัว basic เก่าๆอะตัวใหม่ๆ hack ไม่ได้นะครับผม นะ ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ